มีคุณผู้ชมหลายคนนะครับถามมาบ้างโทรมาหาบ้างนะครับบอกว่าคนที่จะได้รับเงินคนละครึ่งเฟสสามงวดที่ สองพันห้าร้อย เนี่ยสรุปแล้วจะต้องลงทะเบียนใหม่ไหมสตางค์ขอตอบชัดในคลิปนี้นะครับว่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจแจ้งข่าวสวัสดิการนะครับก็สามารถใช้ต่อเนื่องได้เลยนะตอนนี้เนี่ยเดือนกันยายนใช่ไหมครับเงินคนละครึ่งเฟสสามงวดสองจะเข้าวันที่หนึ่งตุลาคมนั่นหมายความว่าในเดือนนี้ หาก หนึ่งพันห้าร้อย งวดแรกที่คุณได้มาเนี่ยยังใช้ไม่หมดนะครับก็ยังไม่ตัดนะทบไปนะครับเหลือกี่บาทก็ทบกับเงินงวดใหม่และก็จะใช้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับดังนั้นแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเลยก็แค่ใช้แอปเป๋าตังปกติเท่านั้นแล้วก็รอเงินเข้าตามวันเวลาที่รัฐบาลประกาศนะครับส่วนคนที่จะต้องลงทะเบียนใหม่นั้นคือคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเลยแล้วก็ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งได้นะครับคุณก็จะได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย งวดแรกย้อนหลังด้วยนะครับเพราะทุกคนที่ลงคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยจะได้คนละ สามพัน สองงวดก็คืองวดละ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังเหลือสิทธิ์อยู่หลายแสนเลยนะครับดังนั้นแล้วใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งและไม่มีบัตรสวัสดิการยังลงทะเบียนได้ทันไปได้เลยที่เว็บไซต์คนละครึ่งนะครับดังนั้นคำถามที่คุณถามมาสตางค์ตอบให้เคลียร์แล้วนะครับหากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้คำถามไหนที่สตางค์สามารถหาคำตอบได้สตางค์ก็จะทำคลิปบอกคุณให้เป็นประโยชน์แบบนี้ต่อไปในช่อง SATANG MEDIA อย่าลืมกดติดตามช่อง SATANGMEDIA และกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลและขอขอบคุณแจ้งข่าวสวัสดิการด้วยนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ